สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่องแอดต้อมเหรียญสลึงนะคะ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกแล้วค่ะ วันนี้แนวทางหวยลาวพัฒนานะคะ ประจำวันศุกร์ที่ 24 ธันวาคม 2564 ค่ะ ก่อนที่เราจะไปดูการคำนวณ ไปดูคำเตือนก่อนนะคะ คำเตือน ตัวเลขเป็นเพียงแนวทางในการเสี่ยงโชค และจัดซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ จัดทำขึ้นจากสถิติย้อนหลังเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ เรามาดูเด่นบนล่างนะคะ สูตรแรกที่เราจะนำเสนอในคลิปนี้ สูตรที่ 1 เราจะใช้หลักร้อยคูณ 7 บวกหลักหน่วย 1 ครั้งบวก 3 คงที่นะคะ คำนวณได้ 8 3 สูตรที่ 2 นะคะคำนวณได้ 1 2 3 7 สูตรเราจะใช้ตัวนี้นะคะ หลัก 10 ล่างบวกกัน 2 ครั้งบวก 1 คงที่ นี้เป็นสูตรที่ 2 ค่ะ สูตรที่ 2 คำนวณได้ 1 2 3 7 2 สูตรชนกันที่เลข 3 ผลรางวัลออก 30253 3 มาหลักร้อยบนและหลักหน่วยล่างนะคะ งวดต่อมาสูตรที่ 1 คำนวณได้ 6 กับ 1 นะคะ สูตรที่ 2 คำนวณได้ 1 2 3 7 เลขชนกันที่เลข 1 แต่ไม่มานะคะ เลข 1 ไม่มา ผลรางวัลออก 20662 สูตรที่ 2 เข้าเลข 2 สูตรที่ 1 เข้าเลข 6 2 สูตร จับคู่กันนะคะ มาดูสูตรที่ 1 งวดต่อมาค่ะคำนวณได้ 3 กับ 8 นะคะ สูตรที่ 2 คำนวณได้ 3 4 5 9 ชนที่เลข 3 ก็ไม่มานะคะ ผลรางวัลออก 90829 สูตรที่ 2 เข้าเลข 9 สูตรที่ 1 เข้าเลข 8 นะคะ ถ้าใครจะรูดก็เนาะ นำ2ตัว สูตรแรกไปรูดนะคะ เรามาดูงวดประจำวันศุกร์นี้นะคะ สูตรเราจะใช้หลักร้อยคูณ 9 9 7 63 63 บวก 8 เป็น 71 71 บวก 3 เป็น 74 ใส่ 4 นะคะ 4 บวก 5 เป็น 9 เราได้เด่นบนล่าง 4 และ 9 นะคะ สูตรที่ 2 นะคะ สูตรที่ 2 เราจะใช้หลัก 10 ล่างบวกกัน 2 ครั้งนะคะ2บวกกัน 2 ครั้งได้ 4 4บวก1เป็น 5 5บวก1เป็น 6 6บวก1เป็น 7 7บวก4เป็น 11 ใส่ 1 นะคะ สูตรที่ 2 เราได้เด่น 5 6 7 1 ค่ะ ใครรักชอบตัวไหนนะคะบางทีตัวชน อาจจะไม่มาหรือว่า 2 สูตรนี้อาจจะจับมัดกันนะคะเราไปดู สูตรปักหลักกันต่อเลยค่ะ
เรามาดูการคำนวณหลัก 10 ล่างกันนะคะ สูตรเราจะใช้หลักร้อยคูณ 5 บวก 1 คงที่ งวดที่ผ่านมาเราคำนวณได้ 1 2 5 8 9 ผลรางวัลออก 9 0 8 2 9 2 เข้าไปที่หลัก 10 ล่างนะคะเรามาดูการคำนวณงวดนี้ค่ะ 9 5 45 ค่ะ 45 บวก 1 เป็น 46 ใส่ 6 6 บวก 1 เป็น 7 7 บวก 3 เป็น 10 ใส่ 0 0 บวก 3 เป็น 3 3 บวก 1 เป็น 4หลัก 10 ล่างเราได้ 6 7 0 3 4 นะคะเราไปต่อกันที่หลักร้อยบนหรือว่าหลักหน่วยล่างค่ะ
หลักร้อยบนนะคะงวดที่ผ่านมา เราได้ 2479 ผลรางวัลออก 90829 9 เข้าไปที่หลักร้อยบนนะคะ เรามาดูงวดนี้ค่ะ9คูณ4เป็น 36 36บวก8เป็น 44 44บวก8เป็น 52 นะคะใส่ 2 2บวก2เป็น 4 4บวก3เป็น 7 7บวก2เป็น 9หลักร้อยบนเราได้ตัวเดิมนะคะ 2479 ค่ะ ไปต่อกันที่หลัก 10 บนนะคะ 10 บนสูตรเดิมค่ะ
มาดูหลัก 10 บนนะคะ 10 บนงวดที่ผ่านมาเราได้ 70235 ค่ะ ผลรางวัลออก 90829 นะคะ 0 เข้าไปที่หลัก 10 บนค่ะ เรามาดูการคำนวณงวดวันนี้ค่ะ 93 27 นะคะ 27 บวก 0 ก็เป็น 27 27 บวก 1 เป็น 28 ใส่ 8 8 บวก 3 เป็น 11 ใส่ 1 1 บวก 2 เป็น 3 3 บวก 1 เป็น 4 4 บวก 2 เป็น 6 หลัก 10 บนเราได้ 8 1 3 4 6 ค่ะ ไปต่อกันที่หลักหน่วยบนกันนะคะ หลักหน่วยบนค่ะ หน่วยบนสูตรเราจะใช้หลักร้อยคูณ 6 บวก 8 คงที่นะคะ งวดที่ผ่านมาเราคำนวณได้ 0 2 3 7 8 ผลรางวัลออก 9 0 8 2 9 8 เข้าไปที่หลักหน่วยบนนะคะ เรามาดูการคำนวณงวดประจำวันที่ 24 วันนี้นะคะ 9คูณ6เป็น54 54บวก8เป็น62ใส่2 2บวก2เป็น4 4บวก1เป็น5 5บวก4เป็น9 9บวก1เป็น10ใส่0หลักหน่วยบนเราได้2 4 5 9 0ค่ะเรามาจับคู่ชุดล่างค่ะล่างจะได้20ชุดนะคะจะได้62 64 67 69 72 74 77 79 02 04 07 09 32 34 37 39 42 44 47 49ตัวไฮไลท์นะคะตัวไฮไลท์คือแอดตัดตามแต้มนะคะส่วนตัวเน้นแอดเน้นที่4ชุด04 42 64 69ค่ะจับคู่2ตัวบนนะคะจะได้25ชุด25ชุดแอดเน้นไปที่4ชุดนะคะ32 62 69 89 3ตัวบนทั้งหมดเป็น1 2 3 4 5 6 12ชุดนะคะเน้นที่แอดไฮไลท์ไว้นะคะก็ขอให้สมาชิกทุกท่านโชคดีค่ะคลิปนี้ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะพบกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ